คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 ครับคืนนี้ฟุตบอลเยอะเลยนะฟุตบอลลีกก็กลับมาแล้วนะคึกคักกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับคืนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วเป็นค่ำคืนวันอาทิตย์ด้วย ก็น่าสนใจนะในหลายๆลีกนะครับ โดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนนี้มี 2 คู่ด้วยกันนะครับจะเริ่มตอน 2 ทุ่มตรงนะฮะเอเวอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เลทเปิดมาราคาเสมอเลยนะเชียร์ทีมไหนก็ได้นะครับทีมไหนชนะก็ได้เฮนะครับซึ่งจริงใจผมก็ชอบเวสต์แฮมมากกว่าเอเวอร์ตันนะนาทีนี้นะฮะส่วนในช่วง 4 ทุ่มครึ่งนะครับทีมคนรวยแล้วครับตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่า ยังเสริมอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะมีการเทคโอเวอร์เข้ามายังไม่ถึงตลาดที่จะซื้อได้นะครับแต่ว่าก็ตอนนี้เป็นทีมคนรวยไปละเกมนี้เจอสเปอร์บุกมาเหนือกว่าอยู่เสมอควบครึ่งนะต่อปอนะซึ่งใจผมก็ชอบสเปอร์อยู่แล้วนะชอบสเปอร์มากกว่าอยู่แล้วนะก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกับผมหรือเปล่านะครับส่วนในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีเนี่ยคืนนี้มี 6 คู่นะครับก็จะมาไวเลยนะช่วง5 โมงครึ่งเนี่ยกายารีกับซัมโดเรียแล้วก็ไล่เรียงไปเนี่ยนะฮะช่วง 2 ทุ่มก็มีอีกหลายคู่แล้วก็คู่ดึกเนี่ยจะเป็นไฮไลท์เลยฮะยูเวนตุสเจอกับโรม่าตอน 1:45 นะคู่นี้ส่วนลาลิกาสเปนเดี๋ยวแวบมาดูหน่อยก็จะมี4คู่ที่แข่งขันนะครับ ราโยบาเยกาโนเจอเอลเช่นะช่วง 1 ทุ่มตรงแล้วก็ถ้าคู่ดึกเนี่ยก็จะมีบาร์เซโลนาเจอกับบาเลนเซียด้วยตอน 2:00 โอ้น่าสนใจครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้มีคู่ใหญ่นะครับเลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นมิวนิกตอน 2 ทุ่มครึ่ง เลือกลุ้นเลือกเชียร์ได้บาเยิร์นเหนือกว่า1ประตู นะคิดว่าจะยิงทะลุหรือเปล่าว่าต้องลุ้นเม็ดที่2นะครับในการออกไปเยือนเลเวอร์คูเซ่น ส่วนลีกของฝรั่งเศสคืนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงโปรแกรมเนี่ยทีมใหญ่ๆเตะไปแล้วนะถ้าจะ มักเซนี่ก็น่าจะทีมใหญ่นะ 1:45 นะเจอกับลอริยองตอน 1:45 ต่ออยู่1ลูกนะสำหรับมักเซนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกลีกรอง นะลีกรองลีกเล็กๆนะให้ได้เลือกกันเป็นน้ำจิ้มเป็น เขาเรียกว่าเครื่องเคียงในการที่จะลุ้นนะว่าจะ ออกหน้าไหนบอลจะเข้าหรือไม่เข้าอะไรแบบนี้นะก็เลือกได้นะครับเช็ค แฮนดิแคปอัตราการต่อรองดูเรทการจ่ายให้ดีนะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะวิธีการดูเนี่ยไม่ยากนะครับถ้าเป็นใครที่เล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็คงไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะแบบมาเช็คเรทเช็ค เรทจ่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะงงเนี่ยมันก็มีวิธีอยู่นะครับแต่ว่าทีเด็ดบวก10ที่ผมจะหยิบยกมาฝากทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมก็จะบอกไปเลยก็แล้วกันนะครับเป็นเกมกัลโชเซเรียอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันของยูเวนตุสเจอกับโรม่านะครับคู่นี้ 1:45 น.นะครับเวลาคิกออฟยูเวนตุสเล่นในบ้านด้วยนี่ 1:45 นะครับ เรามาดูนะครับในเรื่องของแฮนดิแคปอัตราการต่อรองแล้วก็เรทการจ่ายเอาครึ่งแรกโทษทีเอาเต็มเกมก่อนนะครับ ยูเวนตุสต่อครึ่งลูกเนี่ยบังคับชนะครับต่อ 0.5 จ่ายเต็มด้วย0ไม่ใช่จ่ายเต็มจ่าย 0.91 สมมติคุณเชียร์100คุณได้ 91ดูตรงนี้ผมกดให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์ด้านขวาใช่ไหมคุณเชียร์100นะครับ ปึ๊บคุณกดไป100เนี่ยครับจ่าย191รวมทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย rate จ่าย 0.91 คุณได้91นะถ้าคุณเชียร์100อ่ะ นะนี่คือ rate คู่นี้นะครับส่วนอื่นๆต่อมานะครับทุกคนก็จะมียูเว่ต่อครึ่งควบลูกอันนี้ rate อาจจะขยับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ rate จ่ายก็เลยเป็นจ่ายเต็มไปนะแล้วก็ rate ที่ยูเวนตุสต่อปอนะครับต่อเสมอควบครึ่ง rate จ่ายอยู่ที่ 0.67 นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสกอร์ over สูงต่ำนะครับก็ตั้งต้นเอาไว้ที่2ลูกครึ่งควบ3แล้วก็มี2ลูกครึ่งแล้วก็3ลูก ตั้งต้นไว้นะครับว่าจะยิงกันเยอะหรือเปล่านะทุกคนเพราะสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ทุกคนอ่ะจะเลือกเชียร์ในแบบนี้ไหมส่วนตรงนี้เชียร์ยูเว่ชนะเนี่ยจ่าย 1.79 เชียร์โรม่าจ่าย 3.75 แล้วก็มุมเสมอเนี่ย rate จ่ายอยู่ที่ 3.50 ครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นเชียร์ผลการแข่งขันรวมกันอ่ะ เลขคี่เลขคู่เนี่ยเลขคี่จ่าย 1.00 เลขคู่จ่าย 0.90 นะส่วนตรงนี้นะครับ ฟากเนี้ยจะเป็นครึ่งแรกครับทุกคนเปิดออกมาให้ยูเวนตุสเนี่ยเหนือกว่านะครับต่อปอนี่ต่อปอเสมอครบครึ่งนะ rate จ่ายเต็มด้วยแล้วก็อีกหนึ่ง rate ก็คือต่อครึ่งลูกนะต่อ 0.5 จ่ายเต็มเหมือนกันครับเนี่ยจ่ายเต็มเหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่ง rate ก็คือ ราคาเสมอเลยเชียร์ฝั่งไหนชนะก็ได้เฮฝั่งนั้นนะครับถ้าเขาชนะ นะครับแต่ถ้าออกเสมอก็เจ้ากันไปนะส่วนตรงนี้เป็นสกอร์ over สูงต่ำนะครับครึ่งแรกตั้งต้นเอาไว้มี1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็มี1ลูกแล้วก็มี1ลูกครึ่งนะที่ตั้งต้นเอาไว้นะครับส่วนตรงนี้ครับเชียร์ยูเว่ชนะครึ่งแรกจ่าย 2.47 เชียร์โรม่าจ่าย 4.50 แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 3.37 นะครับนี่คือแฮนดิแคปนี่คือ rate ที่เปิดออกมาให้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะทีนี้มาดูตรงนี้ครับทุกคน ภาพรวมนะในเรื่องของผลงานอันนี้ดู head to head เจอกันก่อนกันแล้วกันนะ ยูเวนตุสเนี่ย ล่าสุดเจอกันนะครับในเซเรียอาในบ้านของยูเว่ยูเว่ชนะ 2-0 นะนี่ครับนี่คือเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับ ยูเว่ชนะได้ 2-0 แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็มีลงเอยด้วยการเสมอกันนะครับแล้วก็มีโรม่าที่บุกมาชนะยูเว่ 3-1 แล้วก็ ในโคปาอิตาเลียยูเวนตุสก็ชนะ 3-1 เหมือนกัน แล้วยูเว่ก็เคยบุกไปชนะโรม่าด้วยอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีเหมือนกันแล้วคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดเนี่ยนะ61 ครั้งนะครับ ทั้งหมด61 ครั้งยูเว่ชนะ29 เสมอ17แล้วก็โรม่าชนะ15นะครับนี่คือ สถิติทั้งหมดในการเจอกันนะครับส่วนอันดับบนตารางคะแนนเนี่ยโรม่าดีกว่านะครับตอนนี้โรม่าเตะไป4นัดนี่ฮะมีอยู่15คะแนนส่วนยูเวนตุสมีอยู่11คะแนน นะครับแต่ว่าก็7เกมใช่ไหมมันก็เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลนะครับยูเว่อาจจะออกตัวไม่ดีแต่ว่า ผมว่าก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะพอจะลุ้นแชมป์ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน แฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับเราย้อนมาดูตรงนี้ครับทุกคน ยูเว่บังคับชนะครับนี่ครับต่อครึ่งลูก 0.5 นะครับซึ่งผมก็มองว่าด้วย ศักยภาพด้วยองค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ยโอเคละมันเป็นสองทีมใหญ่ในบอลอิตาลีมาเจอกันแต่ยูเว่ในบ้านแล้วก็ ด้วยสถานการณ์นะฮะหลังกลับมาจากเบรกทีมชาติเนี่ย นะครับก็น่าจะต้องเน้นอยู่นะครับในการที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ซึ่งผมมองว่ายูเว่ทำได้1ประตูเฉือนได้นะครับเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์ไปที่ไอ้ม้าลายยูเวนตุสครับ และอย่าลืมครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ